สวัสดีชาวมังกรค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ แปด ธันวาคมนะคะ คุณได้สองคทาเขาได้ Lover กลับหัวนะ คนมีคู่วันนี้นะคะ คุณตัดสินใจนะคะ ชัดเจนนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์นะ ถ้าก่อนหน้านี้มีเรื่องอะไรทำให้ไม่สบายใจนะคะ หรือว่ามีอะไรที่ยังสับสนอยู่วันนี้คุณตัดสินใจได้นะคะ ส่วนแฟนก็เป็นไพ่แห่งการตัดสินใจเหมือนกัน มองว่าน่าจะเป็นการพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ตัดสินใจร่วมกันผลก็จะออกมาดีนะคะ เพราะว่าไพ่ Oracle ก็ได้ Worth Waiting for แล้วก็ Remain Positive เนี่ย น่าจะหมายถึงการตัดสินใจที่จะก้าวต่อไปด้วยกันนะคะ ถ้าเคยมีปัญหาการคืนดีกันนะ สิ่งดีๆก็จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ คุ้มค่าแก่การรอคอย ส่วนคนโสดในวันนี้มีโอกาสจะได้เจอคนที่มีพลังงานเนื้อคู่นะคะ แต่ว่าคนคนนี้ถ้าคุณจะคบหากับเขาเนี่ย จนมี commitment เนี่ย คุณต้องให้เวลาเขาหน่อย เพราะว่าเขาได้ไพ่ที่ขึ้นมาลักษณะกลับหัวก็อาจจะมีปัญหานะคะในช่วงแรกๆ แต่พอให้เวลากันและกันนะศึกษาดูใจกันไปเรื่อยๆเนี่ยมีโอกาสที่จะลงตัวได้นะคะ ความสัมพันธ์นี้นะ